สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูหมวย วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหัวข้อเรื่อง อาหารดีมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ จัดทำโดยคุณครูนิญาชล ศรีสุพัฒนะกุล ตำแหน่งพนักงานราชการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขตหนึ่ง อาหารมีประโยชน์ต่อร่างกายได้แก่ อาหารห้าหมู่ หมู่ที่หนึ่ง ได้แก่ เนื้อสัตว์ ไข่ นม ถั่วต่างๆ ช่วยเสริมสร้างร่างกาย และซ่อมแซมส่วนต่างๆที่สึกหรอของเด็กๆ ให้มีร่างกายที่แข็งแรงขึ้น หมู่ที่สอง คาร์โบไฮเดรต ได้แก่ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน ให้พลังงานสำหรับการทำกิจกรรมต่างๆ ระหว่างวัน หมู่ที่สาม ได้แก่ ผักใบสีเขียว สีต่างๆ ช่วยในการทำงานของร่างกาย และช่วยเสริมภูมิคุ้มกันร่างกายให้เด็กๆ หมู่ที่สี่ ได้แก่วิตามิน ผลไม้หลากสี เช่น กล้วย ส้ม มะม่วง ช่วยให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้ดีขึ้น หมู่ที่ห้า ได้แก่ไขมัน น้ำมันพืช เนย ถั่วลิสง ช่วยให้พลังงานและดูดซึมวิตามินค่ะ อาหารที่มีประโยชน์ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ช่วยพัฒนาสมองและระบบประสาท นอกจากนี้ยังทำให้ร่างกายมีสุขภาพที่ดีขึ้น หัวใจแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะเด็กๆ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยในการทำงานของระบบย่อยอาหาร และช่วยเสริมสร้างแคลเซียม ให้กระดูกและฟันของเด็กๆ แข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ อาหารไม่มีประโยชน์ มีอะไรบ้าง พร้อมไหมคะเด็กๆ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ อาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ได้แก่ขนมจำพวกคุกกี้ ชานมไข่มุก ลูกอม และอาหารแปรรูปเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดค่ะ ขนมเยลลี่ ขนมเค้ก ขนมช็อกโกแลต และขนมแปรรูป เช่น มันฝรั่งทอดนั่นเองนะคะ เรามาเรียนรู้โทษของอาหารที่ไม่มีประโยชน์กันนะคะ หากเด็กๆทานบ่อยๆ จะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกาย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ เสี่ยงต่อโรคอ้วน น้ำตาลสูง ทำให้เด็กๆมีน้ำหนักเกินเกณฑ์ค่ะ โรคขาดสารอาหารที่จำเป็นในวัยเด็ก คือการทานอาหารไม่ครบห้าหมู่ ขาดวิตามิน เด็กๆอาจจะต้องไปนอนโรงพยาบาลเพื่อเติมวิตามินได้เลยนะคะ เด็กที่ทานน้ำตาลเยอะอาจขาดสารอาหารที่ช่วยบำรุงสมอง เช่นโอเมก้าสาม ทำให้มีไขมันในเลือดสูงค่ะ วันนี้คุณครูหมวยมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้ฝึกทดลองเลือกอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายกันนะคะ ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เมนูที่หนึ่ง สลัดผักค่ะ เด็กๆคิดว่าอาหารชนิดนี้มีประโยชน์ไหมคะ แทนแดน เก่งมากค่ะ มีประโยชน์มากเลย อาหารเมนูต่อไปค่ะ นั่นก็คือช็อกโกแลตค่ะ เด็กๆคิดว่าเมนูนี้มีประโยชน์ไหมคะ ไม่มีประโยชน์ เก่งมากเลยค่ะ เมนูต่อไปค่ะ นั่นคือเบอร์เกอร์นั่นเองค่ะ ดูสิคะ เด็กๆจะทายกันถูกไหมนะ ถูกต้องค่ะ ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าในเบอร์เกอร์มีรสเค็มและมีน้ำมันไขมันเยอะเลยค่ะ ต่อไปค่ะ นม เราทานกันทุกเช้าเลย เด็กๆคิดว่ามีประโยชน์ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เมนูต่อไปนะคะ ขนมแปรรูป เช่น ขนมมันทอดกรอบค่ะ ไม่มีประโยชน์นะคะ เพราะในขนมแปรรูปจะมีชูรสเยอะมากๆเลยค่ะ เมนูต่อไปปลาทอดค่ะ ใช่แล้วค่ะ มีโปรตีนทางโภชนาการมากเลยค่ะ เมนูต่อไป เมนูนั้นก็คือ ซุกี้หมูรวมค่ะ เด็กๆคิดว่ามีประโยชน์ไหมคะ เก่งมากค่ะ เพราะในซุกี้หมูมีทั้งโปรตีนและวิตามินจากผักเลยค่ะ พิซซ่าฮัท ในพิซซ่ามีแป้งและไขมันเยอะมากเลยนะคะ เด็กๆคิดว่ามีประโยชน์ไหมคะ เก่งมากค่ะ ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดนะคะ ต่อไปค่ะ น้ำอัดลม เด็กๆคิดว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายไหมคะ หากเราทานแล้วจะทำให้เราเกิดฟันผุนั่นเอง ไม่มีประโยชน์นะคะ เมนูต่อไปนั่นก็คือ ชานมไข่มุก มีใครเคยทานบ้างเอ่ย ชานมไข่มุกไม่มีประโยชน์นะคะ เพราะมีน้ำตาลเยอะมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้เด็กๆเก่งกันทุกคนเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ วันนี้คุณครูหมวยขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในหน่วยต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ